ดีค่ะพบกับช่อง KhimTaer วันนี้เราจะไปที่โรงแรมพาริมาเลยค่ะทุกคนเราจะมาจัดเสื้อผ้ากันนะคะก็จะมีครบ3เซตเลยนะคะตัวอย่างเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูกันเลย นี่ ในเซตหนึ่งนะคะก็จะมี เสื้อ กางเกงหรือกระโปรง นะคะแล้วก็เกงในนะคะจากเสื้อผ้านะคะ เราจะใส่กางเกงเราจะพับกางเกงก่อนนะคะไม่ใช่ใส่กางเกง พับ เกง จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเสื้อมา วางนะคะเป็น แล้วก็ใส่กางเกงลงไปแล้วก็พับ ม้วนม้วนค่ะพับอย่างนั้นแล้วก็ม้วนจากนั้นแล้วก็ต้อง เอายาง นะคะ มามัด กางเกง นี่ค่ะคือเซตหนึ่งของเรา และนะคะ และชุดว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีแค่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ม้วนอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะคะ ค่ะ ห่วงยางมีด้วย เสร็จแล้วนะคะตอนนี้พร้อมไปแล้วไปกันเลย ไปกันเลย ก็ถึงโรงแรมพาริมาแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องโฮสรูมนะคะจะมาดูว่าของเล่นที่โรงแรมพาริมามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือเคาน์เตอร์จ่ายเงินนะคะ ส่วนนี่ก็คือไม้ลื่นและนี่คืออาหารและตอนนี้มันไปอยู่ในเครื่องครัวแล้วนี่คือบ้านของอาแตมีบล็อกมีจิ๊กซอว์นะคะ นี่ตามมาและนี่ก็คือ หนังสือ นะคะ แล้วอาแตก็เล่นไม้เล่นสนุกมากมาก ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูอย่างอื่นกันนะคะแต่ก่อนอื่นไปเจอกันที่ห้องนะคะ ไอ้ขิงว่า ชั้นบนกับชั้นล่าง มันแตกต่างกันยังไง ขิมว่า ชั้นบน ไม่มีสระว่ายน้ำ แต่ สะดวก สะดวกยังไง สะดวกที่คนไม่อยากว่ายนะอยากพักผ่อนเต็มที่ พออยากพักผ่อนเต็มที่เราก็ต้องเลือกชั้นบนดีกว่าเยอะมากราคาถูก ใช่ไหมแต่ใช่ แล้วก็เตียง นอนเด้งดึงเด้งดึงบ้างด้วย เหมือนกันเลย แล้วข้างบนก็มีวิวนะคะทุกคน วิวสวยมากข้างล่างก็มีวิว วิวสวยมาก เปิดให้ดูเลยทุกคน สวยมาก บอกเลยนะคะทุกคนสวยมากวิวข้างบน แต่นั่นน่ะสิ ถ้าเราอยากว่ายน้ำ เราก็อยู่ชั้นล่างสะดวกกว่าดีไหมทุกคน อยู่ชั้นล่าง สะดวกกว่าดีไหมถ้าอยากว่ายน้ำเราว่าสะดวกดีเหมือนกันนะคะทุกคน อยู่ข้างล่างสะดวก สำหรับว่ายน้ำอยู่ข้างบนสะดวกสำหรับพักผ่อนเต็มที่ กินไหม
น้ำดื่มหรือขนมฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่คิดตังค์เพิ
อ่ย่างนะคะที่โรงแรมมอบของขวัญให้เรานะคะ
ม
นี่ ออกมาเลยแกะเลย ถึงคืออะไรก็ไม่รู้แต่อยู่วันที่นอนแกะวันที่นอนกันเลยนะคะทางโรงแรมบอกว่า ว้าวแก้วน้ำโรงแรมของพาริมาโฮเทลนะคะน่ารักมากเลยเดี๋ยวเอาไปวางที่โต๊ะนะคะน่ารักมาก และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ก็คือขวดน้ำนะคะมันจะมีผ้าปักใต้อยู่นะคะสวยมากเลยนะคะเป็นเสน่ห์หนึ่งของโรงแรมนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของชั้นบนกับชั้นล่างที่อาขิมเพิ่งพบก็คือ พ่อแม่คนไหน ที่ ทำงาน ตอนกลางดึก ให้ลูกๆนอนตรงนี้ และพ่อแม่ก็เปิดไฟนั่งทำงานตรงนี้เลยค่ะไฟจะไม่แยงตาคนข้างหน้า ตอนนี้เราก็อยู่หลังห้องนะคะ ครอบครัวของเราจอง4ห้องติดนะคะ นี่ หลังห้องของเราจะแตกต่างกับคนอื่นนะคะ คือคนอื่นเขาจะ ลงมาแล้วมาว่ายน้ำเลย แต่สำหรับอาขิมอาขิมยังเป็นเด็ก อาขิมต้องเดินลง อาขิมต้องให้ผู้ใหญ่อุ้มมาก่อน แล้วก็ค่อยมาลงสระเด็กนะคะ แต่ สำหรับอาขิมอาขิมชอบห้องแบบนี้ค่ะ เพราะพอเดินมาอาขิมก็มาลงเลยไปว่ายน้ำกันเลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ถ้ากดกระดิ่งเสร็จแล้ว ก็ออกไปจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย